ข้อดีก็มีครับ ข้อเสียก็คืออยู่ที่ตัวเฮานะครับเฮาคิดว่ายากมันก็ยาก ถ้าเฮาคิดว่า มันคุ้มค่าปลูกเทื่อเดียว นะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าตลาดนี้ไปได้อีกนะครับ พันธุ์หนามขาวพี่น้อง กว่าสิได้นะครับ หากินยากครับเฮ็ดก็ยาก ตัวนี้มีสองเงาเลยแม่นบ่น่ะทางกลาง ของหากินยาก ครับสวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพ้อกันยามเช้าครับ มาอยู่ที่ไร่หวายครับ ครับนี่ครับตัดแล้วครับนี่เหลือแต่เซาะหนามออกครับ กะหากินยากครับซุมื้อนี้ หากินยากพร้อมแล้วก็เฮ็ดยากพร้อมนะครับ นี่ครับคือพี่น้องเห็นนี่แหละ การตัดกานี่ครับคุณตาเพิ่นตัด ตัดแล้วก็ต้องกองไว้เป็นหม่องนะครับถ้าเอาไว้แบบบ่เป็นหม่องย่างยากครับน้ำไหล นี่ครับพี่น้อง เบิ่งโลดครับน้ำ ปากมือนี่ปวดได้เนาะครับ เมื่อวานนี่ถือกอยู่หน่อยนึงครับ ถือกตอนที่เอาไปละ
ปักผ้าพร้อมตั้งหากันปักนั่น
ปักแล้วก็ปวดเลยครับ ครับไว้นี่เพิ่นปลูกไว้นะครับ ไว้นี่ปลูกไว้จักไร่ครับ5 ไร่ฮอดบ่น่าจะประมาณนี้เนาะ นี่ครับฝั่งนี้ก็ประมาณ3 ไร่ครับ ฝั่งซ้ายมือนี่ ขวามือนี่ก็นี่ครับ ขวามือนี่ประมาณ2 ไร่ครับ ก็เป็นบ่มีระบบน้ำนะครับปลูกไว้สบายครับคือ ปลูกให้ถึงย่ำครับแบบว่า ปลูกช่วงที่ผมว่าปลูกหน้าฝนก็ดีครับให้มันติดก่อนสินะครับ พอติดแล้วก็สบายครับนี่ครับบ่ได้มีระบบน้ำนะครับ ก็เมื่อกี้ก็แล้งเนาะคุณตาเนาะ แล้ง ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง ก็จะบ่เขียวปานใดครับแต่ว่าถืกฝนจักหน่อยก็ขึ้นมาแล้ว จักหน่อยก็งามครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคุณตาเพิ่นตัด ครับ คืออันใดที่พ่อตัดก็ตัดนะครับ
ตัดเลยมันสิปรุงมาของมันต่างหาก
ครับ อันนี้ครับ กว่าสิได้นะครับ หากินยากครับเฮ็ดก็ยาก ตัวนี้มีสองเงาเลยแม่นบ่น่ะทางกลาง นี่ครับต้นละสอง
สองสามห้าก็มีครับมันงาม
ครับ เป็นมีห้อยตัดอยู่นั่น ตัดข้าวหนึ่งแป๊บเดียวก็ได้ตัดอีกแล้วครับพี่น้อง แป๊บเดียว อันนี้ครับ ระวังครับ ระมัดระวัง โอ้เงานี่ได้สาม สอง อ่ะ สองอัน ครับก็เบิ่งเอาครับ เบิ่งที่เหงามันใหญ่ๆจักหน่อยครับ มีเหงา ของหากินยาก ก็พิจารณาเอาครับ ถ้าผู้ใดอยากปลูกนะครับ ถ้าผู้ใดอยากปลูกก็เบิ่งเอาครับพี่น้อง แต่ส่วนตัวผมคิดว่าความยากมันอยู่นำความคิดเฮาล่ะครับ บางคนคิดว่าปลูกแล้วไม่คุ้มหรอก ปลูกแล้วมันไม่คุ้ม อันนี้ผมคิดว่าเป็นความคิดส่วนตัวมากกว่านะครับ นี่ครับคุณตาเป็นการเฮ็ดให้เห็นนะครับ ข้อดีคือปลูกครั้งเดียวกินยาวเลยครับ นี่แหละครับ กินยาวจนถึงรุ่นน้องวิพุ่นล่ะครับนี่ รุ่นหลานเพิ่นเลยครับนี่ เป็นอาชีพในอนาคตได้มันบ่ได้ ได้ล่ะครับ นี่ครับเช้ามากะมีงานเฮ็ดนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นตัวของพี่น้องเองนี่ครับ ตื่นเช้ามากะมาตัดหวายขายนะครับ ผมว่าก็โอเคนะครับ แต่ของกินยากอยู่ดีครับเนี่ยครับ การเฮ็ดนี่คือพี่น้องเห็นนี่แหละครับ การเซาะน้ำน้องวีเรียนอยู่ไสครับเนี่ย
อยู่เพชรบูรณ์ครับผม
เพชรบูรณ์ บ้านแม่บ่
ครับผม
อ๋อ
ปิดเทอมมาอยู่กับปู่ครับ
ปิดเทอมมาอยู่กับปู่โอเคนะครับ ประมาณนี้พี่น้องเฮ็ดครับก็ของหากินยากครับ ไปผมก็ยังคิดอยู่เลยครับ แต่ผมมีที่ผมก็สิปลูกอยู่ครับ แบบนี้นะมักอยู่ครับ มักแบบว่าปลูกทีเดียว กินยาวๆบ่ต้องดูแลหยังหลายนะครับบ่จุกจิกเลยครับ แต่ว่าข้อเสียก็นี่แหละครับ ตัดยากนิดนึง ตัดยากเอายากครับ
เนี่ยมันก็บ่เท่าไหร่ดอกคันมีเวลานี่มัน
แม่นครับ
ผู้เดียวก็เที่ยวก็สวยน้อยก็ไปกว้างง่วงเนี่ย
ผมว่ามันบ่มีหยังยากเกินเฮาดอก มันอยู่ที่ความคิดของเรานี่แหละ เฮาคิดว่ายากก็ยากนะครับ นี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่
คันเฮามีเวลาเฮาก็ตัด ไปค่อยตัดไปเรื่อยๆมันก็ได้คือกัน
ครับแม่น ครับหวายก็อยู่ได้โดนครับ เวลาเรา เก็บไว้นะครับ ตัดแล้วก็อยู่ได้หลายมื้อครับ อันนี้ครับการเฮ็ดพี่น้อง ครับประมาณนี้ครับ แค่อยู่มีหม่องจับนะครับหม่องจับก็คือหม่องเงาแล้วครับสิบ่มีหนาม ก็พอได้จับ ครับเฮ็ดได้ครับพี่น้องได้บ่ได้อยู่นำเฮานี่ล่ะ ข้อดีก็มีครับ ข้อเสียก็คืออยู่ที่ตัวเฮานะครับเฮาคิดว่ายากมันก็ยาก ถ้าเฮาคิดว่า มันคุ้มค่าปลูกเทื่อเดียว นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าตลาดนี่ไปได้อีกนะครับ คนต้องการกินนี่หลายครับ เพราะว่ามันหากินยากครับ ชิมเบิ่งแล้วมันจะขมนิดนึงนะครับ ขมนิดนึง นี่ครับแล้วแล้วครับ สวยๆครับพี่น้อง เรียบร้อย ครับพามาชมบรรยากาศครับ 6:30นะครับของเช้าวันนี้ครับ พาพี่น้องมาเบิง อาชีพ ปลูกหวายนะครับ กาจังซี่แหละครับพี่น้อง ง่ายหรือยากอยู่ที่ตัวเรานะครับ อันนี้ครับ น้ำนี่หลายอีหลีพี่น้อง สุดยอดครับ ครับแล้วแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผลงานวันนี้ครับ ก็ตัดซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเสาหนึ่งเสาหนึ่งกับประมาณนี้ครับ ประมาณ60นะครับ ก็เป็นหวายหนามขาวนะครับ พันธุ์หนามขาวพี่น้อง นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ